ทุกคนเราก็อยู่กันที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะจ๊ะทุกคน
It's cold in Germany.
จะต้องมีแก้วที่เป็นคริสต์มาสของเขานะ มันน่ารักมากเลย How's going, Josh?
Good so far.
So we have 12 hours
Yeah.
or less
Well, no, probably more.
for the layover.
Yeah, we're leaving tomorrow at 12.
And
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ we are going to explore the city.
Yeah, and here we can be ourselves. <laughs>
Yay! แฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นเมืองท่าสำคัญของเยอรมันนะฮะเขาบอกว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจที่เขาบอกว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินนะฮะแล้วเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะเป็น hub นะฮะสนามบินของที่เนี่ยก็คือใหญ่ที่สุดของเยอรมันนะฮะแล้วก็เป็นสนามบินที่ยุ่งวุ่นวายที่สุดนะฮะซึ่ง United Airlines นะฮะบินจากชิคาโกมาแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยวันละ2เที่ยวนะฮะ
Oh yeah, we have a lot of flights out of here. We have Chicago, Newark,
DC,
Denver,
Denver. Denver.
Denver, San Francisco, LA, Houston, and two flights to Chicago a day.
Wow. Yeah, that's
I hear usually Frankfurt is the best place to connect, or London, but London is a little bit expensive.
expensive. ทุกคนคนเยอรมันนะฮะแต่งตัวดีกันมากเลย ทุกคนแบบทันสมัยดูเรียบๆแต่ดูรวยอ่ะ
Everyone dressed up so nice. Like, this is a business area, but everyone dressed up really nice. And surprisingly, more the guys.
Yeah, the guy dressed so
The guy dressed with a nice jacket, nice shoes, really nice, expensive beanie.
nice. So trendy.
Very trendy. <laughs> I'm gonna be rocking my T-Mobile free.
Meanwhile, all the guys here wearing fashionable thing.
<laughs> Yeah. Very Calvin Klein and all these expensive, and me, ta-da! The T-Mobile free clothes.
Covid.
<laughs> So embarrassed.
<laughs> So embarrassed.
ในเยอรมันเนี่ยเมืองที่มีตึกสูงทันสมัยเนี่ยมีน้อยมากเลยนะฮะแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือแฟรงก์เฟิร์ตที่จะมีตึกผุดขึ้นมาใหม่ๆเยอะนะเพราะว่าเขาเป็นศูนย์กลางทางการเงินนะแล้วเขาก็ต้องการพื้นที่ในการสร้างสำนักงานอ่ะทุกคนคือเขาไม่มีที่นะฮะเขาก็เลยมีตึกสำนักงานอ่ะผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งอยู่ในใจกลาง downtown แฟรงก์เฟิร์ตนะฮะทุกคนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองของยุโรปที่มีตึกสูงเท่าที่เราเห็นนะมากที่สุดนะฮะจนได้รับฉายาว่าแมนฮัตตันแห่งเยอรมนีเลยแหละทุกคน ทุกคนเราก็มาเช็คอินกันที่ Euro Sign หรือป้าย สหภาพยุโรปนะซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงแฟรงก์เฟิร์ตนะทุกคนเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเงินการธนาคารอย่างเงี้ยนะฮะสัญลักษณ์ว่า กรุงแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นประตูสู่จุดศูนย์กลางเข้าไปในยุโรปนะฮะทุกคนก็แสดงถึงความ มั่งคั่ง และก็การรวมเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันของยุโรปนะฮะทุกคนก็กลายเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะ ตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกันนะทุกคน และแล้วเราก็อยู่กันที่ จัตุรัส โรเมเบิร์ก เรียกถูกหรือเปล่าเนี่ยจัตุรัส โรเมเบิร์ก ชื่อเรียกก็ยากจังเลย ก็คืออันนี้ก็เป็นใจกลางเมืองเก่าของแฟรงก์เฟิร์ตนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เขาบอกว่ามีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะสถาปัตยกรรมตึกรามบ้านช่องนะฮะที่เป็น half timber house นะฮะครึ่งปูนครึ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีอาคารศาลากลางเก่าหรือว่า City Hall ของเขานะฮะอยู่ตรงด้านหนึ่งของจัตุรัสนะฮะ คือมันสร้างมาเก่าแก่มากตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 นะฮะ แล้วก็เป็นสถานที่จัดพิธีการสำคัญมากๆนะฮะ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของยุโรปในยุคกลางทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เขาจัดพิธีกรรมสำคัญมากๆเลยในสมัยก่อน และในปัจจุบันก็ยังจัดอยู่นะ ซึ่งในช่วงเดือนธันวาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเขาก็จะจัดตลาดคริสต์มาสที่โด่งดังนี่เองนะฮะ คือ Frankfurt Christmas Market นะ คือดีใจมากเลยที่ได้มาเช็คอินตรงจุดนี้นะฮะ คือถือว่าเป็นหนึ่งใน bucket list มากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไปหาของกินและเครื่องดื่มแล้วก็ไปหา mug ของเขาก่อนนะฮะ เพราะว่า mug ของเขามีสีเขียว สีแดงและสีดำน่ารักมากๆ และแล้วนี่ก็เป็น Apple Cider นะฮะหรือว่า Apple Wine นะฮะแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ cider นะทุกคนก็จะมาจาก tap นะฮะก็ซื้อทั้งแก้วด้วย อันนี้คือแก้วของเขานะ This is the Guten Tag. This is the mug guy from the Christmas market.
In Germany. In Frankfurt.
And this is from Frankfurt guy. So beautiful.
And the mic is red.
Right? And the drink we got is apple cider, but they said no, it's not apple cider, it's apple wine.
Apple wine for the It does taste like a, and then so they give Woody a token. If you return it, the mug, then they give him money back. But if you keep it, then I think you save $4.
Yeah, this mug is $4.
And then the drink is 3.
And in Chicago,
The drink right now, the mug, and everything in Chicago is 8.
Yeah, 8 or 10.
8 or 10. But here, I noticed that all the market, the price are very
Affordable.
Affordable. like
It's not pricey.
4, 5, 6, maybe 7. In Chicago, the sandwich is like almost 15. So pretty good.
We have such a good time, guys.
Yeah, it's cold, so this one's perfect.
So cheers.
ชนแก้ว
ชนแก้ว พวกของแบบตกแต่งของคริสต์มาสนะ น่ารักทุกอย่างเลยทุกคนมันแบบน่ารักอะดูบ้านเยอรมันเล็กๆอันนี้ดิน่ารักมากเลย 25 ยูโรทุกคน หลังนี้ก็น่ารักนะ 39 ยูโร ราคาสูงอยู่นะ รู้สึกว่าจะใส่เทียนหอมหรือว่าธูปหอมได้ด้วยนะทุกคน คือน่ารักมากๆเลยอ่ะ ทุกคนตลาดคริสต์มาสของแฟรงก์เฟิร์ตนะเขาบอกว่าเก่าแก่ที่สุดนะฮะ แต่ก็มีหลายที่นะที่เขาเคลมว่าไม่ตลาดคริสต์มาสของเขาเก่าแก่ที่สุด และเป็นต้นตำรับนะ
Oh my God.
Yeah.
And I don't know if this is the main one or the next one. We don't know because there's so many right now.
Much to see.
So much to see. Yeah. And Woody said that later tonight it's get more busy.
อือหือเขาบอกว่าถ้ามากลางวันนะจะคนน้อยกว่า ซึ่งตอนนี้กลางวันทุกคนก็แทบจะเหยียบกันตายอยู่แล้วนะฮะเท่านี้ก็busy แล้ว ถ้ากลางคืนก็คงจะไม่มีที่เดินนะ ทุกคนเราก็อยู่กันที่สะพานเอเซเนอร์สเต็กนะฮะ ก็เป็นสะพานที่ทอดแม่น้ำเมนนะ คือมาตอนนี้ก็คือถือเป็นจุดเช็คอินของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้าง มีลิฟต์ด้วยนะจ๊ะ ใครเข่าไม่ดีก็ขึ้นลิฟต์มาได้ แต่ใช้ได้เปล่าไม่รู้นะฮะ นี่จ้าก็จะเป็นบรรยากาศของ Iron Bridge นะฮะ หรือว่าสะพานเหล็กของเขานะฮะสะพานนี้แอบเย็นนะฮะ แล้วถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต้องมาเช็คอินนะจ๊ะ แล้วคู่รักก็ส่วนใหญ่จะเอาล็อกมาล็อกกันนะฮะ อธิษฐานให้ความรักอยู่ยงกันต่อไปนะจ๊ะ แต่ตอนนี้หนาวมาก จอร์จ so cold.
It's so cold now. Thank God for
Very cold.
Yeah. Oh, where was
ทุกคนบนสะพานหนาวมากไม่ไหวแล้ว ขอตัวขอลงสะพานกันก่อนนะ กลับไปที่ตลาด ดีกว่านะครับเพราะว่าที่ตลาดมันจะอุ่นกว่า <laughs> คนเยอะแล้วก็อุ่นกว่าเยอะมากนะฮะ Let's go back to the market, George. So cold. ทุกคนตลาดเนี้ยนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรับบัตรเครดิตเท่าไหร่นะฮะทุกคนก็ให้เตรียมตรงนี้มาด้วยนะฮะ เงินสดเท่านั้นจ้า Hello. Hi. It was so good.
I think it's
So this is like a pork.
Mm.
It's like I don't know what that is, but is it good?
The sausage is good.
อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นหมูนะฮะมากับซอสอะไรของเขานะฮะ และอันนี้ก็เป็นแบบว่า currywurst แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายเนี่ยทุกคน คือทุกอย่างคืออร่อยมาก
Mm.
นุ่มมากเลยอ่ะ อร่อยนะ กินแบบหนาวๆเงี้ยกำลังดีเลย How you like the sausage? It's good, right? อือฮึ
Very good.
อันนี้ก็เป็นขนมปังของเขานะฮะ จิ้มกับซอสนะทุกคน ฉ่ำมาก อืม โอ้ อร่อย อืม
It tastes like Puerto Rican.
อืม ฉ่ำมากเลย So good. อืม ไส้กรอกเยอรมันนะทุกคน
Only they have if they have spoon because this is too soft.
อืม มาร้านนี้ร้านแรกเลย รับบัตรเครดิต แล้วก็อร่อย อร่อยมาก ทุกคนตรงนี้ก็เป็นย่านโรซาหรือว่าย่านสีชมพูนะฮะเป็นตลาดคริสต์มาสนะฮะแต่ว่าเป็น ของ เหล่าLGBTQ+ นะ รู้สึกว่าคึกคักมากเลยทุกคน แต่เขาก็ขายพวกเครื่องดื่มแล้วก็อาหารทั่วไปเหมือนกันนะฮะทุกคน ก็จะมีความแบบเป็นสีชมพูเบาๆนะ เก้งกวางบางชะนีก็ออกกันมานะฮะแฮงกันนะฮะ แก อันเนี้ย อาหารเยอรมันน่ากินมากฮอทดอกของเขานะฮะ ดูน่าทาน เมื่อกี้ก็กินฮอทดอกไปแล้วนะ ยังน่าทานอยู่อีกนะคะ ฮัลโหล
I'm gonna get for you the watch.
โอ้โห Pretzel ใหญ่มาก โอ้ they take credit card. Pretzel ใหญ่มากทุกคนใหญ่ ๆ มาก ป๊อปคอร์นหอมมาก Smell so good.
Oh, this is like a big galleria area.
ทุกคนถนนนี้ก็อารมณ์เหมือนถนนคนเดินนะ หนาวมากนะคะ แต่ว่าคนก็ออกมานะฮะ
Maybe police.
There's more. Never end. The
Yeah, this is the part that we were coming.
คนตลาดใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่นะ เดินกันแบบจนขาลากแล้วนะฮะ กินก็แล้ว ดื่มเบียร์ก็แล้วนะฮะ ก็ยัง <laughs> ไม่เสร็จนะ
Picture here with the downtown.
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงน่าจะเป็นจุดสุดท้ายของตลาดแล้วนะฮะ Josh, we are in the end of the market or the beginning?
Or the beginning, whichever you take it.
Yeah,
This one seems to be also really busy because it's in front of the plaza, and the plaza is called Weinstein something.
you can ask. <laughs>
<laughs> Sorry, my German.
And <laughs> our German is like zero. <laughs>
Yeah, so it is look this one very nice too, and also crowded. Everything is crowded.
A lot of people, a lot of food.
A lot of people, and today's a Tuesday, but people are here hanging out.
Yeah. I still want more sausage.
I want a sausage too, a German sausage.
I want a sausage. I want German sausage. Oh, look at that Ferris wheel.
Oh, look at the Ferris wheel right there.
I'm glad.
And you thought it was done?
Oh, I thought that it's gonna be done already.
No.
We thought wrong. There's much more.
There's a lot of sausage here. Bye, sausage.
Let's get more sausage. ทุกคนมันคึกคืนมากเลยอ่ะ คือเราเดินกันเป็นเนี่ย2-3 ชั่วโมงแล้วยังไม่จบไม่เสร็จนะ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งทานข้าวหรือว่าซื้อของกินมานั่งได้นะ เป็นแบบกระท่อมเล็กๆ น่ารักมากเลยทุกคนนะฮะ แล้วตรงนี้คนก็แบบว่าวัยรุ่นมาแฮงกันเยอะมากตรงนี้นะฮะ ทุกคนเรามาเยอรมันแล้วก็ต้องกินไส้กรอกเยอรมันถูกไหม เธอต้องสีแดงๆด้วยนะ สีแดงอร่อยสุด This one is good too.
A lot.
อร่อยนะ The end of the market that we just walked to.
In our vacation. <laughs>
Yeah, <laughs> and then we just got another German sausage, delicious one. Come with the bun, guys. And then we got another refill for 4 euro. This is 4 euro, and this is like 5 euro.
Yeah,
And I think this is complete, guys.
this is it.
ทุกคนตลาดนี้นะฮะก็คือถือว่า bucket list ของวูดดี้กับจอร์จจบแล้วนะฮะคือถือว่า happy มากที่เราได้มาสำรวจตลาดเยอรมันของแท้นะครับ แล้วก็ได้กินไส้กรอกเยอรมันนะฮะอย่างแบบ ฉ่ำๆนะทุกคนก็ถือว่าวันนี้เป็นการเลโอเวอร์จากทริปดูไบที่แบบ happy มากๆนะฮะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปไหนก็อย่าลืมติดตามวูดดี้ด้วยนะไปก่อนนะ bye